โอเคครับทุกคน ถ้าใครอยากจะ add เพื่อนผมมาเนาะทุกคน ง่ายๆเลยครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่ส่วนของ ช่อง search ตรงนี้นะครับทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ชื่อไปของนะว่าชิน CH ก็ได้นะครับทุกคน โอเค แล้วทุกคนเนี่ยก็จะเจอนะครับนี่ชิน CH นะครับแนะนำว่าให้ add รหัสนี้ไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีคน follow อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยรู้ไหม มันไม่โหลดให้อะทุกคนลองรอก่อนนะ นี่ไง13 follower นะครับทุกคน มีคน follow อยู่ครับ 13 คนเนาะ โอเค แต่ตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากครับคุณผู้ชม ก็จะมี ชุดที่สุดบล็อกประมาณ10มั้งแล้วก็ ตรง rainbow อีก 25 นะครับ เออประมาณนี้แหละทุกคน ใครอยากจะ add ก็ add ได้เลยนะครับ นี่ เพราะว่ารหัสหลักที่เล่นอยู่เนี่ย มันเพื่อจะเต็มแล้วไงทุกคน ก็เลยคิดว่าเออให้ทุกคนเนี่ย add มารหัสนี้ดีกว่า เพราะผมเองเนี่ย ก็อาจจะเล่นรหัสนี้ด้วยเหมือนกันนะครับทุกคน โอเค ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ